สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อย สวัสดี FC สุขุสุขคนเด้อ ขับรถมาฮอดบ้าน AB ขอนแก่นแล้ว บ้านนี้มีแต่รักแล้วจ้าทุกคน หลังจากเมื่อคืนเราทำการแสดงอยู่ที่บ้านดินดำ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีรับเชิญซอแอนอรดี ซอก็เดินทางจากยโสธรมาฮอดก็ประมาณตี 2:40 เนาะพี่น้อง ก็ทำการแสดงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ วันนี้วันที่ 25 หมอลำใจเกินร้อยก็สิอยู่บ้านมะลี ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ซอก็สิมีสองงาน งานแรกอยู่ขอนแก่น งานที่สองก็อยู่หนองบัวลำภูคือกัน เพิ่นก็สิตามกันไปนะคะทุกคน แม่นมก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มารายงานซื่อๆ ว่าฮอดบ้านฮอดซองแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกิน แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ แม่นมขออนุญาตไปนอนก่อนเด้อพี่น้อง ทั้งอยากนอนทั้งอยากได้คลิป ไปแล้วนะคะทุกคน ฝันดี พ้อกันมื้อแลงเด้อ